สวัสดีค่ะวิดีโอนี้จะเป็นวิดีโอที่พิมจะสาธิตการเขียนคิ้วตามสไตล์แบบที่เรียนมาจากที่ MTI นะคะพิมขอแนะนำอุปกรณ์ก่อนนะคะว่าวันนี้พิมจะใช้อะไรบ้างสำหรับสีที่พิมจะใช้ในการเขียนคิ้ววันนี้พิมจะใช้เป็นสีน้ำตาล กับสีออกเปลือกไข่แบบนี้นะคะในการที่จะเขียนคิ้วนี่คือข้างนี้ที่พิมทำเขียนไปแล้วเมื่อกี้นี้โดยที่ยังไม่ได้ลงมัสคาร่านะคะเพราะเราจะต้องลงมัสคาร่าคิ้วเพื่อปิดเพื่อทำให้เจ้าขนคิ้วที่มันเป็นสีดำตรงนี้ค่ะมันดูเป็นสีน้ำตาลเท่ากันทั้งเส้นนะคะแบบว่าย้อมให้มันอ่อนลงมาแล้วก็อีกอันที่พิมจะใช้ก็คือพิมจะใช้แปรงแบบนี้นะคะในการจุ่มลงในสีอ่อน เพื่อที่จะต่อตรงช่วงหัวคิ้วเนี่ยให้มันดูแบบว่า balance กันไม่งั้นมันจะแบบว่ามาถึงนี้แล้วก็จบเลยคือมันดูออกว่ามันมีตรงไหนที่มันเริ่มมาก่อนนะคะ สำหรับอันนี้มาเริ่มขั้นตอนแรกเลยนะคะขั้นตอนแรกเนี่ยพิมมักจะใช้ อืมแปรงแบบนี้ค่ะที่เป็นหัวกลมๆสปูแบบนี้นะคะในการแบบหวีเพื่อจัดเส้นแนวขนคิ้วก่อนนี่คือคุณครู กันให้ คือตอนแรกเนี่ยเส้นคิ้วพิมพ์จะมีคือก็มีประมาณนี้แหละค่ะมันไม่ได้เยอะกว่านี้แต่ว่ามันจะเส้นยาวกว่านี้นะคะแต่พอหลังจากที่โดนแบบหวีอย่างเงี้ยพอหวีลงมาปุ๊บ ไอ้เจ้าเส้นคิ้วเนี่ยมันแบบว่ามันยาวแหลมออกมาก็เลยพอหวีปุ๊บลงมาอย่างนี้ใช่ไหมคะคุณครูก็กันในตรงที่มันยาวทิ้ง อะไรเงี้ยแต่ว่าเวลาหวีขึ้นเนี่ยไม่เป็นไรเพราะมันไม่ไม่ยาวเลยขึ้นไปอยู่แล้วนะคะคุณครูว่าคิ้วคู่นี้เนี่ยเป็น เป็นความท้าทายนะคะเพราะว่าเขียนยากสองข้างไม่เท่ากัน แล้วก็แถมยังอะไรก็ไม่รู้ว่าคิ้วเส้นขนน้อยอะไรอย่างเงี้ยนะ อ่ะนะคะอย่างแรกจะเริ่มที่สีน้ำตาลอ่อนนี้ก่อนใช้แปรงหัวเล็กๆสีน้ำตาล ก็จะค่อยๆลงจากตรงปกติฉันจะชอบลงจากตรงช่วงกลางตรงช่วงอาร์คตรงนี้ก่อนนะคะเพื่อให้แบบว่า รู้ว่าตรงไหนที่จะเป็นช่วงที่ มันจะต้องเกิดการงอ อีกวิธีที่สามารถช่วย ให้ เรากะระยะห่างได้คือใช้แปรงหรืออะไรอย่างเงี้ยนะคะวัดจากแนว ด้านนอกของจมูก ผ่านช่วงหางตานะคะกดลงไปกับบนใบหน้าเลยนะคะ แล้วก็วัดมา คิ้วเราก็ควรจะไปจบประมาณเดี๋ยวนะ คิ้วเราก็ควรจะไปจบประมาณนี้ จุดๆอะไรไว้นิดนึงก่อนก็ได้ค่ะเป็นไกด์เดี๋ยวค่อยมาแบบว่าทำให้เรียบร้อยสองข้างมันก็จะได้ดูเท่ากันสำหรับจริงๆแล้วตรงช่วง ที่สูงที่สุดของคิ้วเนี่ยเขาบอกว่ามันควรจะต้องเป็นว่ามองตรงใช่ไหมคะแล้วก็ให้มันอยู่ตรงขอบด้านนอกของตาดำพิมมองตรงพิมก็จะมองไม่เห็นเอนี่นะ ประมาณนี้หรือเปล่า เขาบอกว่าจริงๆแล้ว มันอาจจะตรงหรือไม่ตรงก็ได้มันอาจจะกระเถิบปื้ดออกไปเล็กน้อยมันขึ้นอยู่กับกระดูกโครงหน้าของเราด้วยนะคะ สำหรับรูปคิ้ว standard เนี่ยหมายถึงรูปคิ้วที่แบบว่า เขาแบ่งเป็นสามส่วนนะช่วงหางคือหนึ่งส่วนแล้วก็ช่วงด้านหน้าจนถึงช่วงหัวคิ้วถึงช่วง arch เนี่ยคือสองส่วนคือถ้าหนึ่ง สอง สาม สามส่วนเท่ากันนะคะ แล้วก็ก็คือเรียกว่าหนึ่งต่อสองอย่างเงี้ยก็คือเรียกว่าเป็นคิ้ว standard ที่สวยนะ ตามแบบรูปคิ้วที่พิมจำได้เนี่ยคือมีประเภทคิ้วโก่งคิ้วโค้งคิ้วยาวคิ้วสั้น คิ้วตรงคิ้วตก จากที่พิมพ์ดูแล้วเนี่ยนะคะ หน้าเอ่อรูปคิ้วแบบที่พิมเห็นแล้วรู้สึกว่าจะจะถ้าเกิดต้องแต่งคนอื่นเนี่ยจะเครียดที่สุดคือแบบที่เป็นคิ้วตก <laughs> เพราะพอมันตกปุ๊บเนี้ยแบบมันคุณครูว่ามันจะลงมาเฟรมอย่างนี้ใช่ไหมคะมันทำให้เวลาเราแต่งตาแล้วมันดูไม่โอเคแต่ถ้าเกิดสมมติอย่างเงี้ยเราแต่งปุ๊บเราพยายามแบบดันให้หางคิ้วมันชี้ออกไปคือเปิดมันขึ้นอย่างเงี้ยค่ะมันก็ทำให้เวลาเราแต่งตาตรงเนี้ยแล้วแบบมันมีบริเวณแล้วมันสามารถจะแต่งอะไรได้มากกว่า คิ้วสองข้าง ถ้าเวลาเขียนเนี่ยก็คือพยายามเขียนให้เท่ากันมากที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้นะคะแต่ไม่จำเป็นต้องเท่ากันเป๊ะ คิ้วเป็นเพียง พี่สาวน้องสาวนะคะเป็น sister ไม่ได้เป็น twin ไม่ได้เป็นฝาแฝด เพราะว่ารูปหน้าของเราสองข้างก็ไม่ได้เท่ากันนะคะนี่คือที่คุณครูบอกมา วิธีเขียนคิ้วก็คือเขียนให้ตรงช่วงหางเนี่ยเป็นส่วนที่เข้มที่สุดคืออ่อนสุดแล้วก็ไล่ไปเข้มสุดอยู่ที่ปลาย ในคลาสเนี่ยสอนวิธีการปกปิดคิ้วด้วยนะคะเพราะว่า บางคนเนี่ยเขาอาจจะไม่สะดวกใจให้กันคิ้วให้โดยเฉพาะอย่างยิ่งเวลาที่แบบแต่งคุณผู้ชายเป็นคุณผู้หญิงปุ๊บถ้าเกิดว่าคุณไปกันคิ้วเขาถึงเวลาเขาก็ต้องกลับไปสู่ชีวิตปกติ <laughs> มันคงจะขำมั่งอะไรมั่งอะไรอย่างเงี้ยนะเอาละค่ะมาถึงตรงช่วงหัวคิ้วนะคะมาถึงช่วงหัวคิ้วปุ๊บพิมจะใช้แปรงอันเดิมผสมสองสีนี้เข้าด้วยกัน เพื่อให้มันดูซอฟต์มากขึ้นนะคะตรงช่วงหัวคิ้ว แปวลงไปสักเข้มเลย ก็เอานี้ขยี้ขยี้ ช่วยมันหน่อยนะคะ <laughs> ให้มันดูแบบให้คิ้วนี่มาจากไหนอะ แล้วอีกวิธีหนึ่งในการวัดคิ้วนะคะก็คือว่าครูบอกคิ้วเนี่ย ช่วงหัวคิ้วระดับนะคะทางแนวนอนของหัวคิ้วกับหางคิ้วเนี่ยมันควรจะเท่ากันถ้าเป็นไปได้ คือแบบว่าคิ้ว standard อะไรประมาณเนี้ยสามส่วนสองต่อหนึ่งและ หัวคิ้วหางคิ้วแนวเดียวกันและหัวตาหัวคิ้วแนวเดียวกัน เอ่อ arc ของคิ้วกับ ด้านนอกของดวงตาดำแนวเดียวกันเนี่ยค่ะถ้าเกิดว่ามันได้เป๊ะเป๊ะเป๊ะตามนี้นะคือของคุณเป็นคิ้ว standard เลยแต่ของพิมเนี่ย พิมคิดว่ารูปผสมนะพอแม้ขนาดแม้ขนาดเขาเรียกอะไรรูปหน้าเวลาที่เรียนเนี่ยครูสอนเขียนคิ้วตามรูปหน้านะคะแต่ของพิมเนี่ยหน้าไฮบริด <laughs> พอออกมาแล้วปุ๊บเป็นหน้าเหลี่ยมผสมหน้ากลมหน้าไข่อะไรประมาณนี้หน้าเหลี่ยมผสมหน้าไข่นะคะมันก็เลยแบบว่าไม่ตรงกับอันที่อยู่ในตำราเพียๆพิมจะเพิ่มสีอ่อนเข้าไปอีกนะคะตรงช่วงหัวคิ้ว วิดีโอนี้ชวนคุยมากไปนี่หรือเปล่า อืม ทีนี้พอจากตรงนี้แล้วเนี่ย พอคุณดูนะคะพอพิมทำเสร็จพิมก็จะถอยออกมาดูนิดนึงว่าเอ๊ะแล้วความหนาของคิ้วมันเท่ากันหรือเปล่าคุณครูบอกว่าพิมบอกว่าเอ๊ะแล้วเวลาที่แบบว่าคิ้วเนี่ยเรียกกันซะจนแบบมันเหลือน้อยมากหรือว่าเราความรู้สึกของเจ้าตัวรู้สึกเอ๊ะมันบางมากเนี่ยมันไม่ดีเปล่าคุณครูและคนอื่นในห้องที่แบบเขาแต่งหน้าแบบมีประสบการณ์บ้างเขาบอกเลยไม่มีอ่ะดีที่สุดเพราะว่าการที่ไม่มีเนี่ยมันทำให้เราวาดรูปอะไรก็ได้นะคะจะเขียนโก่งสุดขีดจะเขียนสั้นเขียนอะไรอย่างเงี้ยได้หมดเลยแต่ถ้าเกิดว่าคุณมีขนคิ้วที่แบบเข้มโป๊ะเส้นเป๊ะ ก็คือทำอะไรไม่ได้ก็คือใช้แนวคิ้วเดิมของตัวเองนั่นเองนะคะซึ่งพิมว่ามันสะดวกดีนะถ้าอย่างเงี้ยคือเราต้องมานั่งเขียนทุกวัน จากนั้นนะคะพิมจะใช้ แปรงที่เป็นหัวฟูหนึ่งแล้วก็จุ่มในสีขาวเอ้ยสีครีมสีน้ำตาลอ่อน แล้วก็มา แรงเงาตรงช่วงนี้ เพื่อให้มันเหมือนกันไหมคะตรงนี้พิมทำไปแล้ว มันจะได้ดูแบบว่า balance ใบหน้า เป็นการแรงเงาตรงช่วงหัวคิ้วเล็กน้อย ตรงนี้ทำให้ดูแบบว่าเหมือนมีสันจมูกแบบว่ามีช่วงเริ่มของสันจมูกขึ้นมาทันทีเลยนะ ทำปุ๊บ อาทิตย์นี้พิมก็กังวลใจนะคะที่เรียนเรื่องการเขียนคิ้วว่าเขียนคิ้วเป็นเรื่องที่ยากแต่ว่าอาทิตย์หน้าพิมจะกังวลใจกว่าเดิมอีกเพราะว่าเพราะว่าเริ่มแต่งตาแล้วนะคะสำหรับตอนนี้เนี่ยพิมจะเติมตรงหางคิ้วนิดนึงเพราะว่าพอมองมาปุ๊บปรากฏว่ารู้สึกเหมือนช่วงหัวช่วงหางมันน้ำหนักเท่ากันเพี้ยเลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็คือสามารถทำได้สองวิธีคือเติมหางให้เข้มขึ้นหรือว่าทำให้เจ้าหัวคิ้วเนี่ยมันเฟดลง เฟดลงก็สามารถใช้แปรงอันใหญ่นะจุ่มสีอ่อนแล้วก็ บีบี นิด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  ตอนนี้พิมพ์พึงพอใจกับลักษณะคิ้วแบบนี้นะคะขั้นตอนต่อไปก็คือการลงมาสคาร่าปัดคิ้วที่การลงมาสคาร่าปัดคิ้วพอดึงมาปุ๊บขูดออกเสียหน่อย นะคะวิธีลงเนี่ย มัน ไม่ใช่ถ้าเกิดสมมติขนคิ้วเราไปทางอย่างนี้ใช่ไหมคะสิ่งที่ควรทำก็คือเราต้องลงย้อนสวนสวนแนวคิ้วปื้ดกลับมาก่อนเพราะว่าเพื่อที่จะให้เจ้าสีของมาสคาร่าเนี่ยมันเคลือบทั่วทั้งเส้นนะคะพอเราปุ๊บกลับไปทางนี้เสร็จเราก็ดันกลับมาทางนี้นะคะ อ่ะเดี๋ยวพิมสาธิตก่อนหนึ่งรอบเนาะ จากติดเป็นก้อนค่อยมาแก้นะคะ นะคะคือย้อนแนวคิ้วก่อนแล้วค่อย ปัดกลับไป แบบนี้ ข้างนี้ก็เช่นกัน ย้อนก็เนื่องจากว่าพิมมีคิ้วที่มันเห็นชัดๆเป็นเส้นคิ้วแค่ตรงช่วงหัวตาพิมก็ไม่จำเป็นต้องทำมาจนถึงด้านหลังค่ะแต่ถ้าเกิดว่าคุณคิ้วมีตลอดทั้งแนวและอยากจะ ทำสีให้อ่อนลงเนี่ยก็ทำตลอดทั้งแนวได้เลย ย้อนก่อนนะคะ ค่อยวีกลับไป อะไรประมาณนี้ หน้าเรอะอีกแล้วขอเช็ดเล็กน้อย เมื่อเสร็จจากขั้นตอนการลงมาสคาร่าคิ้วนะคะสิ่งที่เราก็คือใช้แปรงแบบนี้เนี่ย หวีนะคะค่อยๆหมุน เพื่อจัด เส้นคิ้ว โดยที่เวลาที่คุณครูทำเนี่ยคุณครูมักจะหวีขึ้นนะไม่มีใครหวีลงนะ แล้วก็แบบพยายามดูอะค่ะให้เส้นคิ้วเนี่ยมันแบบเรียงตัวกัน ถ้าคุณมีเส้นคิ้วน้อยอย่างพิมอาจจะไม่ต้องกังวลใจมากเพราะแบบว่า มันมีเท่านั้นของมันมันไม่มันไม่ยุ่งไปไหนนะคะแต่ถ้าเกิดว่าเป็นแบบว่าประเภทมีเส้นคิ้วที่แบบป่วนๆกวนๆนิดนึงคือแบบยาวแล้วก็แบบระเกะระกะอย่างเงี้ยอาจจะต้องแบบดูแลพิเศษหวีเขาหน่อยนะคะ ก็ยังต้องฝึกกันต่อไปนะคะนี่ก็ประมาณว่ามือสมัครเล่นมาเลยก็เนี่ยค่ะจะเป็นรูปคิ้วที่พิมได้มานะคะคุณครูว่าเวลาทำเสร็จแล้วเนี่ยให้วิธีก้มลง แล้วดูว่าสองข้างมันโอเคไหมเงยหน้าขึ้น หันซ้ายหันขวาเพื่อมองความ balance นะคะบางทีแบบเขียนข้างซ้ายสวยเชียร์ข้างขวามาคิ้วกุดๆงงๆอะไรอย่างเงี้ยมึนๆนะคะก็คือให้ใช้วิธีมองสามร้อยหกสิบองศาด้วยนะคะเอาละค่ะวิดีโอนี้จบเท่านี้นะคะขอบคุณมากที่ติดตามชมและเดี๋ยวอย่าลืมดูวิดีโอที่เป็นทฤษฎีคิ้วด้วยนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ